โอ้โห ทุกคน ประเทศไทยเพิ่นได้นำเครื่องบินรบมาเอ่อบินโชว์ให้ทุกคนหรือว่าประชาชนได้เบิ่งได้ชมกัน ในวันงานครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกองทัพอากาศไทยทุกคน สุดยอดหลายอลังการหลายเนาะทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะทุกคนพบพ้อกับน้องมิมี่อีกเช่นเคยในมื้อนี้ ตอนนี้น้องมีไทยคลิปอยู่ก็เป็นเวลาหกโมงสิบหกนาทีเนาะทุกคนของวันพุธวันที่เจ็ดเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะมื้อนี้แล้วเวียกไวก็เลยได้มาทำคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมหรือว่าทางบ้านได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะก็คือเอ่อประเทศไทยเพิ่นได้นำเครื่องบินรบมาบินโชว์ในวันครบรอบ แปดสิบแปด ปีของกองทัพอากาศไทยมาให้ประชาชนได้ไปชมกันเนาะ โอ้โห ประชาชนไปแห่เบิ่งแห่ชมกันนี่นับแสนเลยแหละเนาะทุกคน อลังการหลายเนาะ จัดใหญ่จัดเต็ม เพราะว่ามีเอ่อสี่ประเทศได้เข้าร่วมในงานจัดโชว์ในมื้อนี้เนาะ ก็มีประเทศเอ่อสหรัฐ จีน อินเดีย และสิงคโปร์เนาะทุกคน สุดยอดหลายเนาะ เพิ่นได้จัดอยู่ที่เอ่อกองบินหกดอนเมืองของเมืองไทยนี่แหละเนาะทุกคน อลังการหลายเนาะ สุดยอดหลายแล้วเพิ่นสิบินโชว์แบบเป็นธงชาติให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันสุดยอดหลายเนาะทุกคนนักนักบินกองอากาศก็สุดยอดเนาะ เก่งหลายเนาะ อยากให้ทุกคนได้ไปเบิ่งไปชมในคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคนสำหรับข้อมูลที่น้องมิมี่ได้นำมาเผยแพร่ผิดพลาดประการใดน้องมิมี่ก็ขอโทษขออภัยมาในคลิปนี้หลายๆเด้อน้องมิมี่ก็ขออนุญาตคลิปนี้จากช่องบ่าวกีแหลง Channel เด้อมาทำ reaction เผยแพร่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถ้าผิดพลาดประการใดน้องมิมี่ก็ขอโทษขออภัยมาในคลิปนี้หลายๆเด้อน้องมิมี่สิปักหมุดใต้คลิปนี้ให้พี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมอยากไปเบิ่งคลิปเต็ม หรือว่าอยากไปติดตามช่องบ่าวกีแหลงเพิ่นได้เด้อเฮาก็ไปเบิ่งไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลย โอ
เรียนสมครับเบื้องครับมาเป็นสายลุงแบบนี้เลยโอ้โห
้ สุดยอด
โหดเกินนะครับทำได้ไง
ว้า ว
น่าทึ่ง
ทุกคน โอ้โห
ปาดคู่กับสายลุงเป็นธงชาตินะครับ
โอ้ สุดยอดหลายเนาะ
ปาดทำขนาดนี้เลยหรือว้าว
โอ้ย คือเก่งแท้ทุกคน
โอ้ยสำคัญบินเป็นสามสี่ลำเป็นกลุ่มเลยสี่ห้าลำเลยนะครับแบบทำได้เป็นการทำได้ที่แบบยากมากๆนะครับต้องให้โอ้โห
โอ้โห ห้าลำไปพร้อมกันแบบสวยๆงามๆเลยเนาะ ว้าว
โอ้ โซ่รอบแรกนะครับน่าจะเป็นกริปเพนนะครับ แบบอย่างโหดอลังการจริงๆนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆ เอฟ ซี บอกกิแหลง Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับกองทัพอากาศไทย วันนี้ก็จะพาพี่ๆมาถ่ายชมภาพบรรยากาศที่ กองทัพอากาศนะครับเนื่องจากฉลองครบรอบ แปดสิบแปด ปีนะครับกองทัพอากาศเห็นบ่ ตรงทางเข้านี่ครับพี่ๆเพิ่นติด อีกสองร้อยเมตรถึงงานครับ หลายคนนะครับมาเที่ยววันนี้นะครับ บรรยากาศข้างในว่าจะคึกคักขนาดไหนนะครับตอนนี้เก้าโมงพอดีนะครับ เครื่องบินโชว์รอบแรกขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้สุดโหดนะครับฟังแต่เสียง อย่างอลังการนะครับมาแบบหลายลำนะครับ เป็นงานแอร์โชว์นะครับพี่ๆเขาแข่งก็มายัง เขายังมาถึงงานเพิ่นก็โซ่ก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอรอบต่อไปนะครับ
ได้ยินเสียงการอลังการแล้วเนาะทุกคน
อาจจะมาทันเป็นคร่าวๆนะครับพี่ๆเปิ่นโซ่ใกล้จะหมดแล้วนะครับเบาแกแหล่งเพิ่งมาถึง บรรยากาศนะครับแสดงโซ่ที่ กองทัพอากาศ ที่เดียวกับแสดงวันเด็ก ครับโอ้สุดโห ยินเสียงก็อย่างอลังการแล้วนะครับ ตอนนี้เก้าโมงกับสิบ หกนาทีนะครับ เห็นแล้วขนลุกนะครับพี่ๆ คนไทยจัดใหญ่เต็มจริงนะครับ งานกองทัพอากาศแอร์โชว์นะครับแค่มาเห็นเครื่องบินก็อึ้งแล้วนะครับ แต่ละลำแต่ละลำป๊าด ผู้คนนะครับกำลังหลั่งไหลมานะครับพี่ๆวันนี้แต่เช้าเลยนะครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ มาวันเดียวคนนับแสนนะครับเบิ่งกองทัพอากาศเต็มเลยนะครับ น่าจะมีเครื่องบินหลายสัญชาตินะครับ มาร่วมโชว์ด้วย คนแบบอย่างเยอะเลยนะครับ
โอ้โห มีแต่เครื่องลำใหญ่ๆเนาะทุกคน
ครับพี่ๆเริ่มแล้วนะครับงาน แอร์โชว์
โอ้ ประชาชนหลายเนาะ
นะครับพี่ๆมี หลายสัญชาติจริงๆนะครับเข้าร่วมงานวันนี้นะครับบรรยากาศที่ สนาม เพิ่นเรียกสนามบินกองทัพอากาศแม่นบ่นะครับพี่ๆเบิ่ง เห็นเรื่องบินแต่ละลำก็ยังขนลุกแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับป๊าดดังที่บอกคือหลังก็เคยมาในวันเด็กแล้วนะครับ มาเห็นอีกครั้งที่สองนะครับ ครั้งนี้น่าจะคึกคักกว่าวันเด็กอีกนะครับเพราะว่า จัดใหญ่นะครับระดับนานาชาติหลายประเทศเข้าร่วม เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ เบิ่งครับ ป๊าดข้างในยิ่งใหญ่ มีเครื่องบินใหญ่หลายหลายลำหลายจุด กองทัพอากาศนะครับ มีเครื่องบินหลายลำมาโชว์ แต่ละลำบอกไปเลย สุดจริงๆ จัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะครับหลายคนมาถ่ายรูปกับเครื่องบินรบนะครับ อย่างอลังการทุกลำเลย เบิ่งครับอ๋อ เห็นบ่ครับ
โอ้ โอ้โห ประชาชนก็หลายแฮงเนาะทุกคน นับแสนเลยแหละเนาะ
ความเร็วบินคู่ด้วยนะครับ มา เสียงเร็วกว่าเสียงอีกอ๋อเสียงเร็วกว่า ภาพที่เห็นอีกนะครับ ป๊าด เสียงยังมาทีหลังอีกเครื่องบินไปแล้วเสียงยังมาทีหลังนะครับ โชว์เขี้ยวเล็บขนาดนี้เลยหรือเมืองไทยนะครับ โชว์สุดใหญ่ไฟกระพริบ ตอนนี้เป็นรอบนะครับ อ่าแต่รอบเก้าโมงนะครับเบิ่ง โชว์ของจริงนะครับ ป๊าด อะไรจะขนาดนี้ประเทศไทยนะครับ งานนี้ไทยจัดเต็มจริงๆฮะ ยังครับ อ๋อนี่เหรอ
โอ้ มีแต่ลำใหญ่ๆเนาะ
ครับ อากาศก็เป็นใจนะครับพี่ๆ เครื่องบินแต่ละลำโอ้ยบอกกันเลยอลังการนะครับ เบิ่งครับ โอ้ หลายลำมากๆนะครับขึ้นบินทีละสามลำเลย ปกติเห็นโซลำเดียวนะครับมาตอนนี้นะครับ ไปแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม อ๋อ นี่ถึงเขาเรียกว่าฝูงบินนะครับ สุดอลังการ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในงานนะครับ วันนี้นะครับ คนมานับแสนเลยครับพี่ๆ ยืนชมนะครับ เบิ่งครับ มาเป็นสายรุ้งแบบนี้เลย
ว้า
โอ้โห
ว
โหดเกินนะครับ ทำได้ไง
โอ้โห
น่าทึ่ง
ทุกคน โอ้ สุดยอด
ปาด
โอ้โห
คู่กับสายรุ้งเป็นธงชาตินะครับ
โอ้ย สุดยอด สุดยอดหลาย
งดงามจริงๆ รอบนี้ที่ว่าโซเป็นแบบฝูงบินเลยนะครับพี่ๆ กองทัพอากาศทำเพื่อชาติขนาดนี้เลย ออกโชว์แข้วเล็บในงานสำคัญนะครับ งานสำคัญต่างๆควรจะโชว์ ยุทโธอุปกรณ์แม่นบ่นะครับ โอ้ยนะครับ โชว์อย่างสวยเลย ปา
โอ้โห
ดทำขนาดนี้เลยหรือ ว้าว
สุดยอด โอ้ย อลังการหลาย
โอ้ย สำคัญบินเป็น สามสี่ ลำเป็นกลุ่มเลย สี่ห้าลำเลยนะครับ แบบทำได้เป็นการทำได้ที่แบบยากมากๆนะครับ ต้องฝึกฝน ต้องฝึกฝนจริงๆนะครับ ไม่นั้นทำไม่ได้นะครับ ไปเป็นคู่ๆแบบนี้นะครับ มันไม่ง่ายเลย โอ้ เห็นลำเดียวอลังการแล้วนี่เพิ่นมาเป็นฝูงบินนะครับ ห้าลำเลย ทูแบบธงชาตินะครับ รอบเก้าโมงแต่ตารางการบินนะครับ บอกกันก็ยังบ่รู้เด้อนะครับ ว่าเป็นโซ่รอบใดรอบใดนะครับ มาถึงแล้วก็ถ่ายเลยนะครับ อ่า ทำแบบสุดทึ่งนะ มาแล้วมาแล้วนะครับ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับ
โอ้โห โอ้ย สุดยอด สวยงามหลาย ว้าว โอ้โห
น่าทึ่งมาก บินแต่ละลำนะครับต้องใช้งบอย่างมหาศาลแน่แบบนี้ ถ้ามันรวยจริงคงทำไม่ได้นะครับ กองทัพอากาศทำเพื่อชาติจริงๆ
โอ้ สุดยอด โอ้โห
อากาศท้องฟ้าก็เป็นใจมากๆนะครับจะคือ แบบ ไม่มีแดดนะครับครึ้มๆเหมือนฝนจะตก แบบไม่ร้อนมากนะครับ ธรรมดาธรรมดานะครับ
โอ้โห ประชาชน แห่ไปเบิ่งไปชมกันนับแสนเนาะทุกคน เป็นครั้งแรกไผก็อยากเห็นเนาะ
โอ้โหเท่เท่เท่ อย่างเท่อย่างเท่
โอ้ โอ้โห
อ๋อเธอทำได้ไง
ว้า
โอ้โห
ว โอ้โห โอ้ย หาลำแบบ เรียงกันสวยงามหลายเลยเนาะทุกคน โอ้โห
อ๋อตัวขนลุกขนลุก
สุดยอด
อย่างอลังการเลยนะครับพี่ๆที่บ่ได้มาก็สามารถชมผ่านสองทางช่องเบากิหลัง Channel ได้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ แชร์ออกไปให้โลกรับรู้ว่านี่คือไทยแลนด์นะครับมี เครื่องบินรบหรือว่า งานกองทัพอากาศแต่ละปีที่ว่ายิ่งใหญ่มากๆ อ๋อ น่าทึ่งแบบ อลังการสุดๆคนเด้นะครับเบิ่ง เต็มเลย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ครับมาอีกแล้วครับมาแบบเป็นสายสีสวยๆเลย เหมือนธงชาติอะ
ว้าว
โชว์เป็นคู่ฝูงบิน
โอ้โห สุดยอด
งบเนี่ยบอกกันเลยนะครับโชว์แต่ละที่งบมหาศาล
สุดยอดหลาย
วันสำคัญประเทศไทยนะครับ ระดับนานาชาติจริงๆหลายสัญชาติเข้าร่วม คนเด้นะครับพี่ๆตั้งแต่เช้าเลยผม เที่ยว ก็บรรยากาศในงานนะครับก็มีทางชาวต่างชาตินะครับทึ่งกันทั่วโลกเลยนะครับ ตะลึงกันทั่วโลกดังหึ่ม ไปทั่วเลยนะครับตอนนี้เครื่องบินแต่ละลำนะครับมาจอดนะครับน่าจะมีไว้โชว์เหมือนกันนะครับ เครื่องบินขับไล่ฝั่งนี้ก็เต็มนะครับ บ่รู้ว่ารุ่นยังสื่อยังนะครับทางนี้สวยงามมาก ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ
โอ้โฮ
อย่างสวยเลยครับเห็นบอก
ว้าว
ว้าแต่ทำได้ไง
โอ้โฮ
ว้าว
สุดยอด โอ้โฮ
ขนลุก ทำได้ไงนี่ ว้าเธอหายตัวไปเลยนะครับแบบหายเร็วมากๆ โอ้โหครับพี่ๆมาอีกแล้วลำนี้สวย ครับ บินเดี่ยวบินเดี่ยว
ว้าว โอ้โฮ
โอ้
ว้าว
ยาวกว่า
อุ๊ยอลังการหลาย
โอ้โห ตอนนี้เหนือหน้าผา น่านฟ้ากลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ สยองสยองไปเลย อย่างอลังการอย่างอลังการนะครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับมองแทบไม่ทัน ความเร็วที่ว่าทำความเร็ว นี้ขนาดโชว์นะครับยังเร็วขนาดนี้ถ้าใช้งานจริง จะ เร็วขนาดไหนนะครับนี่ขนาดเอามาโชว์ยังเร็วขนาดนี้แล้ว มองแทบไม่ทัน ครับ ไปเป็นฝูงบินเลยนะครับเห็นบอก ว้าว จัดเต็มจริงๆนะครับ ว้าวไปด้วยกัน
โอ้โฮ
ทำได้แบบน่าทึ่งจริงๆ งานนี้ทุ่มงบมหาศาลนะครับพี่ๆ ว้าวเครื่องบินออกอีกแล้ว ลำใหญ่อีกแล้ว
โอ้โฮ
ป้าตัวอย่างโหด อย่างโหดนะครับพี่ๆ มึงครับลากออกไปอีกแล้ว
อืม
ป้าด ข้างบนก็ออกข้างล่างก็ออกอ้าวจะดูตรงไหนวะนี่
โอ้โฮ
เกินคำบรรยาย ข้างล่างก็จะออก ไปแล้ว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  สวยงามอลังการเกินนะครับพี่ๆ
สุดยอดเนาะ
จัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะครับมาเป็นฝูงบินเลยนะครับกล้องอาจจะ มองแบบไม่สวยเท่าไหร่เด้อนะครับเพราะว่า
ว้าวมาอีกแล้ว โอ้โฮ
เดี๋ยวก็มาฝั่งนั้นเดี๋ยวก็มาฝั่งนี้นะครับแนมแทบไม่ทันมันก็เลยหันกล้องแบบรวดเร็ว สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับ บ่าวกะแหล่งก็พาชมรอบโชว์ให้ได้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ รอบเก้าโมงเดี๋ยวก็จะอัปเดตเป็นอีกคลิปให้พี่ๆได้รับชมอีกครั้งนะครับ กำลังใจให้บ่าวกะแหล่งทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกะแหล่งกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
โอ้โห ทุกคน นักบินกองทัพอากาศ แต่ละประเทศสุดยอดหลายเนาะ เก่งหลาย แข็งแกร่ง กล้าหาญ โอ้โห สุดยอดมาก เก่งหลาย บินโชว์แบบได้สุดยอดหลายเนาะทุกคน นำเป็นธงชาติเลยเนาะ สุดยอด น้องมิมี่ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยแหละเนาะทุกคน ที่ประเทศไทยเพิ่นได้นำเครื่องบินรบมาบินโชว์แบบนี้เนาะ น้องมี่ก็เพิ่งเคยเห็นเพิ่นได้มาบินแบบนี้ทุกปีบ่ พี่ พี เอฟ ซี น้องมิมี่ก็เพิ่งเคยเห็นปีนี้แหละเนาะ ในคลิปวิดีโอนี้แหละทุกคน สุดยอดเนาะประเทศไทย สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องมี่ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะทุกคน จังใดก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมิมี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับท้ายคลิปนี้สบายดีสวัสดีค่ะ